ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มังคุด จังหวัดระนอง จังหวัดระนอง ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยกระบวนการ 9 ขั้นตอน ดังนี้ คัดเลือกสินค้าและพื้นที่ โดยรวมเกษตรกร รวมแปลงเล็กให้เป็นแปลงใหญ่ นำเสนอคณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดให้ความเห็นชอบ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2558 ณ ห้องประชุมโกมาซุม ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดระนอง ซึ่งที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ตำบลในวงเหนือและตำบลในวงใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เป็นพื้นที่ดำเนินการ โดยมีเกษตรกรจำนวน 321 ราย พื้นที่ 759 ไร่ มีสินค้าเกษตรคือมังคุด และให้เกษตรอำเภอละอุ่นเป็นผู้จัดการแปลง คณะอนุกรรมการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดระนอง ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และมีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเป็นเลขานุการ ได้แต่งตั้งคณะทำงานดำเนินงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ดังนี้ คณะทำงานระดับจังหวัดมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่รับผิดชอบงานด้านเศรษฐกิจเป็นประธานคณะทำงาน เกษตรจังหวัดเป็นเลขานุการ คณะทำงานระดับอำเภอ มีนายอำเภอละอุ่นเป็นประธานคณะทำงาน และเกษตรอำเภอละอุ่นเป็นเลขานุการ สำรวจศักยภาพพื้นที่เกษตรกร ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มังคุด หมู่ที่ 3 บ้านทับเหนือ ตำบลในวงใต้ อำเภอละอุ่น โดยมีการประชุมเตรียมความพร้อม รวบรวมข้อมูลในพื้นที่ และเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2558
ในเรื่องของ ที่จะมาพูดคุยกันวันนี้นะครับ มันเป็น นโยบายสำคัญ เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยเฉพาะที่ ทุกท่านได้ติดตามข้อมูล
ผมดำเนินการ2กิจกรรมนะครับ ในวันที่ 19 เนี่ย หนึ่งก็คือรณรงค์เรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สาธิตการทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ เรื่องของโครงการแปลงใหญ่นะครับ
จัดเวทีประชาคมศึกษาปัญหาความต้องการของพื้นที่และเกษตรกร
บางทีอาจจะถึงก่อน
เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2558
ทุกวันนี้กลุ่มมังคุดนะครับนะที่มีระบบการตลาดโดยการประมูลนะเพื่อที่จะให้เกิดอำนาจต่อรองกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดยังอยู่นะครับ
นะครับสถานที่ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็แค่รวมกลุ่มกันให้ได้ว่า ภายในวงใต้พร้อมไม่พร้อมเท่านั้นนะครับถือโอกาสวันที่ประชุมประจำเดือน
พ่อค้าคนกลางที่เขา
นะครับก็การตั้งแหล่งรับซื้อนะครับ ก็ระยะห่างกันไม่ถึง1 กิโลนะครับจุดนี้แต่เขาจะปิดราคาเขาจะไม่บอกราคา
เราหลายคนมันจะต้องแข็งแต่ถ้าคนเดียวมันแข็งอ่อนๆมันจะเจ๊งใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องร่วมมือกัน
อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ของจังหวัดระนอง เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2558
วันนี้ที่ผ่านมาหลายปีผมดูแลเรื่องบริหารจัดการผลไม้อยู่นั้นตัวอย่างที่นี่เองก็ปลูกอยู่ก็คือทุเรียนของตรงเลยทุเรียนไทยนี่ดีมากวันนี้ส่งออกกันไปเป็นหมื่นล้านนะฮะทุเรียนเนี่ยทุเรียนเราประสบปัญหามาหลายปีก่อนหน้านี้นั้นนะอยู่ที่เกิดปัญหามาตลอดเวลาที่เราเองเรียนรู้ไม่เรียนรู้ผมว่า รับรู้แต่ไม่แก้ไขปัญหา ก็คือทุกปีจะมีปัญหาส่งทุเรียนอ่อนไปจีนทุกครั้ง
ทั้งนี้
แล้วก็หลังจาก
ได้สรุปข้อมูลการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมจากที่ประชุมได้ดังนี้ จุดเด่น สภาพภูมิอากาศเอื้ออำนวยต่อการผลิต เนื่องจากเป็นดินแดนสองมรสุม ทั้งลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากอ่าวไทย และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากอันดามัน ดินมีความอุดมสมบูรณ์และเหมาะสมต่อการปลูกมังคุดตามโซนนิ่ง มีโรคแมลงน้อย ผลผลิต50%มีคุณภาพ จัดอยู่ในเกรดที่ดีและเกษตรกรสามารถคัดแยกคุณภาพผลผลิตของตัวเองได้ ผลผลิตสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อาทิ เปลือกมังคุดสามารถใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเป็นต้น มีจุดรวบรวมผลผลิตในพื้นที่ มีราคาดี เนื่องจากเกิดการเหลื่อมของช่วงการออกผลผลิต ทำให้มีผลไม้นอกฤดู ส่งผลให้มีราคาขายและความต้องการในตลาดที่สูง เกษตรกรมีความสนใจในการพัฒนาอาชีพและเทคโนโลยีการเกษตร จุดด้อย ปริมาณและคุณภาพผลผลิตควบคุมได้ยาก หากมีฝนตกชุกในช่วงสร้างตาดอก จะทำให้ตาดอกเปลี่ยนเป็นยอด หากฝนตกชุกในช่วงที่ติดผลแล้ว จะเป็นเนื้อแก้ว ผลแตก การปลูกมังคุดรวมกับผลไม้อื่นๆ ส่งผลต่อการบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากความต้องการน้ำไม่เท่ากัน ปริมาณน้ำไม่เพียงพอ ขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ยังไม่มีการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตที่ตกเกรด ประมาณ50%ของผลผลิตทั้งหมด เส้นทางคมนาคมขนส่งจากสวนยังเป็นถนนดินลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อ และส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ลาดชัน ทำให้ขาดความคล่องตัวในการขนถ่ายสินค้า การขายผลผลิตยังเป็นแบบต่างคนต่างขาย ไม่มีการรวมกลุ่ม ช่วงเวลาของเทศกาลงานผลไม้ประจำปียังไม่สอดคล้องรองรับกับช่วงเวลาของผลผลิต การประชาสัมพันธ์ให้มังคุดในวงเป็นที่รู้จักแพร่หลายยังมีอยู่น้อย เกษตรกรไม่ค่อยตัดแต่งกิ่ง ไม่ดูแลสวนหลังการเก็บเกี่ยว ส่งผลต่อคุณภาพและขนาดของผลในรอบการผลิตต่อไป เกษตรกรขาดแคลนทุนทรัพย์ในการดำเนินกิจกรรมเพื่อการพัฒนาทางการเกษตร เช่น การใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยในกระบวนการผลิต หรือการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว เป็นต้น เกษตรกรไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน ทำให้ไม่สามารถขอใบรับรองคุณภาพสินค้าเกษตร การสื่อสารทางโทรคมนาคมในพื้นที่ไม่สะดวก สัญญาณไม่ครอบคลุมพื้นที่ โอกาส มีเทศกาลงานผลไม้ประจำปีที่สามารถเชื่อมโยงผลผลิตไปสู่การท่องเที่ยวของชุมชน มังคุดอยู่ในความสนใจเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ อุปสรรค พ่อค้าคนกลางตั้งจุดรับซื้อแต่ไม่แสดงป้ายราคา มีพ่อค้ารายย่อยซื้อมังคุดจากที่อื่น เช่น ท่าแซะ อ่างทอง เขาค่าย หาดส้มแป้น และอุ่น แล้วนำมาขายในพื้นที่ในวงปีละหลายราย ทำให้มีความแตกต่างด้านราคา คุณภาพ ผลผลิตต่างกัน จัดทำแผนที่รายแปลง จัดทำแผนพัฒนามังคุดแบบครบวงจร ขับเคลื่อนและสนับสนุนแผนพัฒนาการผลิตมังคุด ประชาสัมพันธ์และจัดทำ VTR ติดตามรายงานผล และประเมินผล จังหวัดระนองจะขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่มังคุด โดยการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรายย่อยให้มีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ต้นทุนการผลิตลดลง และมีคุณภาพผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นต่อไป